ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
นี่ไงฮะคลิปชัดๆทหารเขมรฝังระเบิด นะ PM นี่ไงอีมาลีมึงแหกตาดูอีมาลี นะเดี๋ยวมึงก็มาหากล่าวหาบอก ระเบิดไม่ใช่ของเขมรระเบิดเป็นของเก่าของสงครามนี่ ชัดๆเลยนะครับทหารเขมรฝังอย่างดีนะฝังแล้วก็เอาใบไม้มาปิดปิดโปะโปะโปะนี่เป็นไงล่ะ นะหลักฐานชัดเจนขนาดนี้แจ่มแจ้งขนาดนี้มึงยังจะแถอะไรอีกไหม นะครับจริงๆนะคนไทยเขาแนะนะว่าให้เอาระเบิดเนี่ยนะครับเอาไปคืนเขมรได้หมดนะ ไอ้ที่ยึดมาได้เนี่ย นะ ประมาณ10กว่าลูกเนี่ย นะเอาไปคืนฝั่งเขมรให้หมด นะ เพราะเขมรมันบอกสมัยสงครามงั้นก็เอาไปคืนเขมรให้หมด ไปคืนโดยการวางนะเอาไปวางดีๆด้วยนะ <laughs> นะเอาไปวางให้มิดชิดด้วยนะ นะครับแถวแถวไอ้ปราสาทตาเมืองธมอ่ะนะไปวางตรงไอ้ที่รั้วๆน่ะ นะ เอาไปวางเลย วางเป็นแนวเลย นะครับเวลามันขึ้นมาเที่ยวมันก็จะได้เหยียบกับระเบิดมันเองเนี่ย บอกนี่ไงของใครก็ไม่รู้ นะประเทศไทยก็จะได้อ้างมึงอ๋อเป็นระเบิดสมัยสงครามนะช่วยตรวจสอบไปดีก่อนจะมากล่าวหาคนไทยนะไปตรวจสอบไปดีก่อนนะ <laughs> นะครับ ไปวางตรงบันไดอ่ะนะบันไดทางขึ้นปราสาทตาเมืองธมอ่ะไอ้ตรงบริเวณที่ไอ้เขมรมันชอบเดินอ่ะ นั่นแหละไปวางคืนเลย นะครับ หรือไม่ก็เอาไปวาง ตรง เขาเรียกว่าอะไรปราสาทตาควายก็ได้ ไหนๆมันก็วางแล้วเอาไปวางเพิ่ม นะ มึงจะได้ไม่ต้องไปเข้าไปออกแถวนั้น นะครับ โอ้นี่เป็นความคิดที่ดีมากเลย นะ ยึดได้ก็ขนาดมีภาพว่ายึดของเขมรได้นะมันยังไม่ยอมรับ นะอีมาลี นะครับ อีมารีของเขมรเนี่ย กูไม่รู้จะพูดยังไงเดี๋ยวมันก็บอกว่าอ๋อเป็นภาพ AI ก็เปล่าวะนะ เดี๋ยวมันก็กล่าวหาบอกว่าไม่ใช่ทหารเขมรเป็นทหารไทยเลียนแบบเขมรทหารไทยแต่งกายเหมือนเขมรเฉยๆอย่างเงี้ย มันอยากนี่ไงนี่แสดงความจริงใจไง เนี่ยไอ้ภูมิธรรมมาดูดิเขมรแสดงความจริงใจไหมล่ะเนี่ย นะ โอ้โห นะครับจะไปยุบสบทกเนี่ยนะไอ้ภูมิธรรม นะเขมรแสดงความจริงใจกับมึงไหมล่ะตอนเนี้ย นะมีคลิปเลยตอนเนี้ย เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ